Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมเรามาดูดวงกันนะครับคุณเตะตาต้องใจใครจนเขาชอบคุณหัวปักหัวปำเราจะมาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะที่เราไปแบบว่าไปเตะตาต้องใจนะครับแบบ หลงหัวปักหัวปำกันเลยทีเดียวนะ นึกถึงตัวเองนะครับแล้วเลือกไพ่นะข้างหน้าเพื่อนๆตรงนี้นะครับจะมีไพ่ทั้งหมด3ใบเป็นตัวแทนของไพ่3กองให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับ นึกถึงตัวเองแล้วดูซิว่าไพ่ใบไหนนะโดนใจดึงดูดสายตาเราที่สุด กองที่1นะครับเป็นกองเรือนะนี่ กองที่2นะครับกองม้าและกองที่3นะครับบิชอป เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะครับ1 2หรือว่า3นะครับ1 2หรือว่า3กดที่ time stamp เพื่อเลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ สวัสดีชาวกองที่1กองเรือนะครับมาเรามาดูกันนะครับคุณเตะตาต้องใจใครจนเขาชอบคุณหัวปักหัวปำกองที่1ของเรานะครับคือ Eight of Cups นะครับไพ่8ถ้วยลักษณะ8ถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะของคนทางไกลบางคนที่เลือกกองนี้อาจจะชอบเดินทางนะครับ เดินทางหรือว่าพูดคุยกับคนที่อยู่ระยะทางมีระยะทางมาเกี่ยวข้องมีการเดินทางมาเกี่ยวข้องเป็นคนที่อพยพย้ายถิ่นฐานหรือมีการ เขาเรียกว่าอะไรอะ รู้จักคนทางไกลอะเยอะเยอะกว่าคนที่แบบอยู่ใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นการเชื่อมต่อกันทางออนไลน์ก็ได้หรือว่าบางคนเนี่ยย้ายถิ่นฐานไปแล้วก็ไปเจอกับคนใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะครับ Ace of Cups นะ บางคน <coughs> กำลัง move on จากเรื่องราวที่เจอมาในชีวิต กำลัง move on จากความเจ็บปวดทั้งหลาย เรามาดูกันสินะครับว่า นะพลังงานอะไรที่เป็นของคุณนะ Ace of Swords นะครับ1ดาบนะเดทนะครับเดทเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะอัศวินไม้นะแล้วก็5เอ้ยไม่ใช่5 3ถ้วยนะครับ โดยลักษณะชาวกองนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับสุขภาพได้ดีสุขภาพเป็นอะไรได้บ้างนะหมอพยาบาลอะไรอย่างนี้นะหรือว่าการดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติใช่ไหมแพทย์แผนโบราณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเลือกที่จะใช้สมุนไพรนะครับก็จะมีความรู้ทางด้านนี้ดีแล้วก็ความสามารถความรู้ในเรื่องของการ nutrient นะ nutrient แปลว่าอะไรอ่ะไอ้เนี่ยไอ้ สารอาหารที่เรากินแล้วก็ดูแลหรือว่าบางคนเก่งเรื่องโภชนาอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะ บางคน ดูแลร่างกายดีนะครับ เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายคุณจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องนี้นะ อาชีพพวกนี้ก็จะเหมาะถูกไหมเป็นคนที่ทำงานนะทำงานแล้วก็มีจิตใจมุ่งมั่นทำงานเร็วทำงานไว นะบางทีพูดอะไรเนี่ยไวฉะฉาน นะเพราะงานบางงานเนี่ยมันอาศัย ระยะเวลา มันจำเป็นต้องมีระยะเวลามาเกี่ยวข้องชักช้าไม่ได้นะครับ ไพ่สามถ้วยไพ่สามถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการพูดคุย การสื่อสาร คุณจะเก่งในเรื่องของการเดินทางการสื่อสารสุขภาพ นะครับ การสื่อสารคุณก็เก่งนะเวลาคุยกับคนรอบข้าง คนรอบข้างเนี่ยก็จะชอบที่จะพูดที่จะคุยกับคุณ ชอบที่จะ เวลาอยู่ใกล้คุณนะเขาจะรู้สึกว่าคุณนะยินดีเวลาที่คนรอบข้างได้ดี เนี่ยแสดงว่าคุณเองเนี่ย ทำจิตใจให้ มัน เขาเรียกว่าห่างไกลจากความอิจฉาการเปรียบเทียบ นะครับ ทำให้คุณเนี่ยเป็นที่รักของคนรอบข้าง เพราะว่าโอเคใครยินดีใครได้ดีก็ดีใจด้วยนะก็มองแต่ด้านดีๆนะครับมองแต่ด้านดีๆ เพราะสิ่งนั้นน่ะถ้าเรายินดีอ่ะจักรวาลจะส่งสิ่งที่เท่าเทียมกันหรือมากกว่ามาให้เรานะครับ ชาวกองนี้ก็เลยมีเพื่อนมีมิตรภาพที่ดีๆ เพราะทุกคนเขารู้ว่าคุณยินดีเวลาเขาได้ดีแล้วคุณเตะตาต้องใจใครจนเขาชอบคุณเนี่ยหัวปักหัวปำเลยนะ Page of Cups ครับโอ้ดูมีความเป็นเด็กนะมี energy แบบเด็กบางทีอาจจะมีความหน้าเด็กเด็กถือเหรียญนะครับ Lover นะครับ แล้วก็ The Moon เวลักษณะชาวกองนี้คุณดึงดูดคนที่เป็นเด็กนะครับ energy ของความเป็นเด็ก energy ของความสดใสร่าเริงนะครับ มีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มมีความสนุกสนานนะตัวเขาเป็นคนมีเสน่ห์ ใครเข้าใกล้เขาคนนั้นแล้วจะรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ นะครับ จะมีคนรายล้อมรอบตัวเขาเยอะเลยบริวารดี ก็จะมีใครหลายคนที่แบบเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วก็ถูกใจเขานะ เพราะว่าเขารู้จักพูดมีเซนส์ที่ดีนะครับมีเซนส์มีสัมผัสบางทีตัวเขาเนี่ยจะรู้จักเซนส์รู้จักจับสัมผัสของคน ราวกับว่ารู้ล่วงหน้าว่าคนนั้นจะรู้สึกอะไรยังไงนะครับเขาเก่งในเรื่องจิตใจมองโลกตามความเป็นจริงแต่เป็นคนที่มีความอ่อนโยนไพ่เด็ก2ใบเนี่ยอาจจะมีความแบบมีความเป็นเด็กนะหน้าเด็กหรือไม่ก็ความคิดทัศนคติอะไรเงี้ยดูเด็กดูเปิดใหม่ดูเปิดกว้าง เขาเกี่ยวข้องอะไรกับเรา เนี่ยมีเด็กอีกแล้วเด็กถือดาบนะครับ Chariot นะ Hermit นะ แล้วก็ Nine of Pentacles อาจจะมีการร่วมงานกันในบางงานนะครับมีการเจอกันหรือว่าขับรถไปอย่างเงี้ยมีการสื่อสารกัน นะแบบขึ้นยานพาหนะขับรถไปแล้วก็ไปเจอกันอะไรพวกนี้นะครับหรือว่ามีการไปท่องเที่ยวบางคนเจอกันในวัดในการทำบุญ นะแล้วก็บางคนเจอกันจากการไปปิกนิก นะบรรยากาศสบายๆบรรยากาศเบาๆ บรรยากาศของการจัดสวนหรือคุยกันในเรื่องพวกนี้ในกลุ่มออนไลน์ต่างๆเรื่องการจัดสวนเรื่องการเตรียมการเรื่องยานพาหนะต่างๆนะหรือว่าเรื่องธรรมชาติก็ได้นะครับเรื่องธรรมชาติสายลมแสงแดดเสียงนกเสียงไม้อะไรพวกนี้ ขอดู action เขาหน่อยสินะครับ โอ้10 ดาบ Justice ครับ The World แล้วก็6 ดาบ จะมาไหมเร็วๆนี้ yes or no จะมานะครับ จะมีการมาเชื่อมต่อกันนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการ move on ของใครบางคนนะครับ ก็จะได้คนเนี้ยเราก็จะดึงดูดเขาเข้ามานะครับ หรือไม่ตัวเขาก็กำลัง move on จากใครบางคนแล้วก็มาเจอกันนะครับ มาพูดมาคุยกัน นะ คล้ายๆว่าจะมาจีบนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะคุยกันในเรื่องเบาๆสบายๆ หรือบางคนจะคุยกันในเรื่องแบบการท่องเที่ยวเรื่อง การเดินทางไกลนะหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวอะไรแบบนี้คือเรื่องที่มันไม่เครียดอะนะจะมีการเข้ามาทำความรู้จักกันแล้วก็มาพูดมาคุยกันนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่มีคนพวกนี้ปรากฏขึ้นมาในชีวิตเลย ให้ Open Choice ให้ตัวเองนะครับ เปิดกว้างนะพูดคุยกับคนนั้นทีคนนี้ทีอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณราศีแมงป่องเด่นของเขาเนี่ย Lover ราศีคนคู่นะ เด่นราศีมีนของเขาก็เด่นนะครับ ราศีธนูระหว่างเราเด่น ดาว เนปจูนเด่นภพที่ 9ภพเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้เนาะการพัฒนาชีวิตพัฒนาจิตวิญญาณการ self develop ทั้งหลาย นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเด่นในดวงของเรานะ จิตวิทยาอย่างเงี้ย จิตวิทยา นะงานดนตรีอย่างเงี้ย อารมณ์สุนทรีต่างๆ ก็จะเหมาะนะครับ ก็จะดึงดูด โอเคครบถ้วนแล้วเจอกันท้ายคลิปครับ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีกองม้านะครับ กองม้าของเรากองที่2นะครับ topic ของเราก็คือ คุณเตะตาต้องใจใครจนเขาชอบคุณหัวปักหัวปำนะแบบหัวปักหัวปำไปเลยนะ กองม้าของเราวันนี้ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับ Queen of Coin เป็นราชินีถือเหรียญนะชาวกองนี้รู้จักการแต่งตัวรู้จัก มีคลาสแล้วก็สร้างคลาสให้กับตัวเองนะครับ วางตัวดีในสังคมทำให้คนรอบข้างในสังคมเนี่ยมองคุณดีนะ คุณจะไม่ยกตัวเองยกตนข่มท่านกดคนอื่น แล้วคุณก็จะไม่ กดตัวเองลง แต่ว่าคุณจะรู้จักศักดิ์ศรีที่เท่าเทียม คุณรู้ว่าตัวเองมีค่านะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นพลังงานของตัวคุณให้คุณเก็บไว้ เก็บพลังงานด้านดีๆเอาไว้นะครับ รู้จักถ่อมตัวแต่ไม่ถล่มนะแต่ไม่ถล่มตัวนะคนละความหมายกันนะ แต่งตัวดูดีดูหรูดูแพงนะครับ มีอะไรที่เป็นพลังงานของคุณนะครับ ขอส่องพลังงานของคุณหน่อยซิ The Star นะ รู้จักการวางตัวที่ดี รู้จักความสงบนะครับ Seven of Pentacles Seven of Wands อัศวินดาบนะครับ Knight of Swords ชาวกองนี้เวลาทำงานทำเร็วนะคนพูดเร็วพูดตรงนะครับ พูดเร็วพูดตรงมีความคิดที่แปลกแล้วก็แหวกแนว มักจะมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่น แต่เข้าใจวางตัวดี รู้จักเก็บหอมรอมริบ รู้จักเก็บสะสม สะสมเงินสะสมของสะสมสิ่งที่มี มูลค่ารวมไปถึง friendship อ่ะเพื่อนหรือว่าไอ้ connection ดีๆอ่ะนะคุณก็จะชอบสะสมเรื่องพวกนี้นะครับไพ่ The Star เป็นไพ่ที่บอกว่าตัวคุณเนี่ยมี energy ของความเป็น แบบคนที่แบบสงบได้นะเป็นคนที่รู้จักสงบนะรู้จักความสงบนะ เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า มี sense ด้วยนะบางคนมี sense มีความสงบนะครับ ไม่ค่อยชอบโต้แย้งโต้เถียงแต่ถ้าทำงานก็จะทำแบบ รีบๆเสร็จๆไม่ค่อยชอบดองงานไม่ค่อยชอบอะไรที่มันคาราคาซังนะครับสะสมเป็นความสำเร็จดีกว่านะไม่เน้นสะสมแบบ หมักหมมงานอะไรเงี้ย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้ว energy แบบนี้นะคุณเตะตาต้องใจใคร บางทีเป็นคนพูดเร็วนะพูดจริงทำจริงพูดตรง เรามาดูกันนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับ Magician ครับ Eight of Swords ครับ Strength นะ แล้วก็ Empress มี Empress Energy ของฝ่ายนู้นนะมี Feminine Energy ค่อนข้างสูง นะถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยคุณอาจจะเจอคนที่แบบมีความอ่อนโยนนะผู้ชายมีความอ่อนโยนหรือบางที หน้าค่อนข้างหวานครับอาจจะเป็นคนที่หน้าหวาน นะมีความหวานที่ตรงใบหน้า นะความคิดความอ่านอะไรเนี่ยค่อนข้างฉลาด แล้วก็รู้จักการวางตัวนะครับรู้จักการวางตัวที่เหมาะสม ตัวคุณวางตัวดีตัวเขาและคนรอบข้างเนี่ยก็จะเคารพคุณแล้วก็จะรู้จักวางตัวดีด้วยเช่นกันนะครับโอ้นี่เป็นมุมน่ารักน่ารักนะครับที่ตัวคุณสามารถดึงดูดเข้ามาได้เป็นมุมน่ารักน่ารักของเขานะครับที่เราเองก็ดึงดูดเขาเข้ามาเนาะ ทีนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าคนนี้กำแพงสูง กำแพงสูงนะคือเขาอาจจะมีแบบ มี mindset มีวิธีคิดอะไรที่แบบ ไม่ค่อยเหมือนจากเราเนาะเขาก็เลยจะมีการตั้งกำแพงเนี่ยค่อนข้างสูงกว่าที่จะเป็นแฟนกว่าที่จะเป็นคนรักก็ต้องแบบมองแล้วมองอีกอ่ะ พูดง่ายๆคือแบบมีกำแพงกันนะครับ มีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่ง นะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่สวยนะ มี feminine energy สูงเนี่ยสวย อบอ้อมอารีนะพลังงานผู้หญิงสูงแต่ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะรู้จักความอ่อนโยนรู้จักยอมผู้หญิง นะรู้จักว่าเอ้ยผู้หญิงก็สามารถนำได้ในเรื่องบางเรื่อง อันนี้ก็จะเป็น energy ด้านดีๆครับ อีกมุมหนึ่งคือฉลาดฉลาดพูดฉลาดคิดฉลาดทำ แต่ต้องระวังเพราะว่าคนนี้เวลาเราจะไปต่อกับเขาเวลาที่เราจะพูดเวลาที่เราจะคุยกับเขาอะ เราต้องดูว่ากำแพงเขาสูงขนาดไหนเพราะว่าคนกำแพงสูงอะเขาจะ มีการ ให้สถานะเนี่ยค่อนข้างช้านะ เรามาดูกันนะครับว่า เรากับเขาเนี่ยมักจะเจอกันอะไรยังไงที่ไหนนะเป็นใครเกี่ยวข้องอะไรกับเรา อัศวินเหรียญนะครับราชินีถ้วย The Fool นะแล้วก็ Hangman ลักษณะนี้อาจจะมีการทำงานร่วมกันเป็นเจ้านายลูกน้องนะหรือว่าเจ้านายลูกน้องในสาขาวิชาที่ต่างกันสมมุติเราทำงานอีกบริษัทหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นเจ้านายเขาอาจจะทำงานบริษัทหนึ่งเป็นลูกน้องหรือตรงข้ามกัน อย่างเงี้ยก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้แบบเป็นสาขาเดียวกันโดยตรง นะครับแต่ว่ามี energy แบบเป็นเจ้านายลูกน้องมีความเป็นเด็กอยู่ในเนี้ยใครบางคนอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนรู้จักกัน ตอนที่เรายังเป็นเด็กเป็นเด็กฝึกงานเป็นอะไรที่ต้องเริ่มต้นต้องเรียนอะไรใหม่ๆนะระหว่างเขากับเรานะครับเป็น energy แบบนี้เป็นพลังงานที่มีความต่างกันแต่พอรู้จักกันแล้วเนี่ยมันจะสลัดกันไม่ออกนะ คนประมาณนี้จะเจอกันในชีวิตของคุณแต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะไม่ได้เจอกับคนประมาณนี้ถ้าเป็นในอินเทอร์เน็ตอะ ถ้าเป็นในอินเทอร์เน็ตก็ได้แต่จะเป็นลักษณะของแบบเพื่อนของเพื่อนร่วมงานเพื่อนของเจ้านายร่วมงานหรือว่าเพื่อนของ ต่างบริษัทก็ได้แต่ว่ามันจะคนละสาขากันเลยนะที่จะมาคุยกันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่เวลาคุยกันเนี่ย เตะตาต้องใจหนักมากนะ move on ไม่ได้เวลาเขามาคุยกับคุณเขา move on จากคุณเนี่ยแทบไม่ได้เลยนะ และ action ของเขาอ่ะจะออกอะไรต่อไป เก้าดาบนะหนึ่งถ้วย อัศวินไม้ Hermit นะครับ ดู action ของเขาเนี่ยนะลักษณะของเขาเนี่ย เขายังเครียดๆอยู่กับการเดินเข้ามาจึงจะต้องมีการรวบรวมข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวเราอะเยอะ นะข้อมูลชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อะไรที่เขาพอจะทักเราบ้างอะไรที่เขาพอจะทักเราได้เขาก็จะพยายามทักพยายามเจาะในเรื่องนั้นแต่ต้องระวังนิดนึงอย่างที่บอกว่ากำแพงสูงเขาก็เลยจะไม่ค่อยแบบเวลาคุยจะคุยเก่งนะแต่เวลาพอคุยกันลึกคุยในเชิงความสัมพันธ์อย่างเงี้ยจะมีความงงๆอยู่ในตัวของเขาอยู่นิดนึงตรงที่ว่า เขาออก action ไม่ค่อยเป็นในความรักนะครับนี่ Ace of Cups เนี่ยการเริ่มต้นใหม่นี่แต่จะมีการเข้ามาทักทายแน่นอนนะครับอัศวินไม้การเริ่มต้นของความรักความรู้สึกดีๆนะ Hermit การเตรียมตัวอย่างเงี้ยเขาเครียดมาก <laughs> รู้สึกกังวลมากกับความสัมพันธ์นะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับของคุณเนี่ยราศีกุมเด่นของเขาดาวศุกร์เด่นราศี สิงห์เด่น ดาวพุธเด่นนะ ตรงนี้มีอะไรบ้างที่บอกว่าระหว่างเราเด่นนะ ราศีพฤษภเด่น ดาวเนปจูนเด่นแล้วก็ภพที่4ภพที่4ภพเกี่ยวกับครอบครัวความอบอุ่นของครอบครัวแบบนี้นะครับ นะ ภพพันธุอ่ะ คณาญาติอะไรเงี้ยสายเลือดอย่างเงี้ยอาจจะรู้จักกันผ่านทาง ต่อญาติมาอะไรเงี้ยนะรู้จักญาติมา หรือว่าผู้ใหญ่แนะนำก็ได้ เจอกันท้ายคลิปครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่3กองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือคุณเตะตาต้องใจใครจนเขาชอบคุณหัวปักหัวปำเลยนะครับเรามาดูกันสินะครับดูไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับ Seven of Swords นะครับไพ่ลักษณะของไพ่7ดาบนะ7ดาบการหลบซ่อนการซ่อนแอบนะครับความเป็นคนลึกลับชาวกองนี้มี energy ของความเป็นคนลึกลับนะครับมีความลึกลับ นะน่าค้นหา ที่มาพ่วงกับคำว่าลึกลับก็คือน่าค้นหา นะแต่คุณสมบัติด้านลบของไพ่ใบนี้คือการปิดบังไม่เปิดเผยก็ได้นะ เรามาดูกันสินะครับว่าอะไรที่เป็นพลังงานของคุณ บ้าง ขอดูหน่อยสิอะไรที่เป็นพลังงานของคุณบ้าง Five of Swords ครับ5ดาบนะ Four of Swords นะ Two of Swords Swords เยอะนะ อ่ะแล้วก็ Judgment ชาวกองนี้เป็นคนช่างเลือกเลือกแล้วเลือกอีกนะครับคุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก เลือกแล้วเลือกอีกแต่ว่าความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยคุณจะไม่ค่อยให้ใครมารู้จักสัมผัสแล้วก็มาพบมาเจอตัวจริงเท่าไหร่ นะคุณจะชอบใช้เวลาใช้ชีวิตแบบสบายๆอยู่บนที่นอนแล้วนะคุณได้อนุญาตให้ตัวเองเป็นตัวคุณนะครับ ช่วงนี้ถ้าคุณฝันเรื่องอะไรเนี่ยลองมาวิเคราะห์กันดูฝันแม่นฝันแม่นในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นตามฝันนะแต่เป็นฝันที่ค่อนข้างคุณภาพเอามาแปลความหมายอีกทีนึง นะแปลในเชิงspiritual หน่อยนึงในเชิงจิตวิทยาหน่อยนึงก็ได้ แต่ว่าไม่ได้แบบแปลแบบตีเป็นตัวเลขอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ เพราะว่าความคิดของคุณอ่ะเดี๋ยวมันจะไปสะท้อนในความฝัน นะครับดังนั้นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในความฝันนะเกิดอะไรขึ้นนะอันนั้นน่ะมันจะสื่อว่าคุณยังติดค้างเรื่องอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาแก้ไขเรื่องนี้กันนะครับ นะมันซ่อนแอบนิดนึงนะมันไปหลบอยู่ในจิตใต้สำนึกเพราะโดยปกติเวลาที่คุณทำงานเวลาที่คุณอยู่บนโลกเวลาที่คุณอยู่ในมิติของทางโลก มิติของเราเนี่ยมิติของกายเนื้อ นะตอนที่ยังไม่ได้ฝันอยู่ตอนที่อยู่บนสติเนี่ย คุณมีเหตุผลมากคุณหนักในเรื่องของการใช้เหตุผล คุณเป็นคนที่พูดแบบคำไหนคำนั้นเป็นคนพูดจริงเป็นคนพูดตรงตรงด้วยเหตุผล มีความเป็นตัวของตัวเองสูงใครเถียงคุณไม่ออก นะ คุณอาจจะแบบโดนทักก็ได้ว่าแบบเอ้ยเธอนี่ไม่น่าดูดวงเนาะ <laughs> เพราะว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูงอยู่แล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหม มีเหตุผลอยู่แล้วเงี้ยใช่ไหมไม่น่าเชื่อเรื่องดวงนะ แต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะนำพามาซึ่งการตื่นรู้ในอนาคตเนาะ การตื่นรู้การเข้าใจตัวเองก็ได้นะเข้าใจตัวเองในเชิงลึกเข้าใจตัวเองลงลึกไปถึงระดับสัญชาตญาณนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นตัวคุณ ตัวคุณเป็นคนฉลาดคิดฉลาดเลือกเข้าใจเลือก แล้วก็ตัวตนลึกๆของคุณนะคุณจะไม่ค่อยเปิดไม่ค่อยแสดงออกให้คนอื่นรับรู้เท่าไหร่ เรามาดูกันนะครับว่าแล้ว นะตาม topic ของเราคุณเตะตาต้องใจใครจนเขาชอบคุณแบบหัวปักหัวปำเลยเนี่ยเขาเป็นใครครับ The World ครับ Seven of Pentacles ครับ7เหรียญนะครับ Queen of Cups ครับราชินีถือถ้วยแล้วก็ Empress มีราชินีถือถ้วยมาติดคู่กับ Empress เนี่ยพี่เข้มเห็น Feminine Energy ในตัวเขา อะถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาจะเป็นผู้หญิงที่สวยมากเป็นผู้หญิงที่สวยงามนะครับมีความอ่อนโยนสูงนะครับมีความเป็นแม่ศรีเรือนสูงเป็นคนที่เรียบร้อย นะ แล้วก็เข้าใจในความเป็นผู้หญิงเข้าใจหัวอกดูแลแบบเอาใจใส่ดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างเป็น เนี่ยโอ้โหเป็นผู้หญิงที่ใครหลายคนอยากได้ นะกำลังมาติดพันกำลังมาแอบชอบแอบปิ๊งคุณแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้ชายเขาจะเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนมีความอ่อนโยนอ่อนหวานนะครับบางทีอาจจะหน้าหวานหรืออาจจะร่างเขาเรียกอะไรการกระทำหวาน ออก action แบบหวานๆนะครับคือการดูแล take care เอาใจใส่มี empathy ออก ความว่าหวานในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นแบบอาหวังอะไรอย่างนี้นะพวก simp อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะแต่ว่าเขาจะมีความแบบ เอาใจใส่ take care คนเป็น นะเข้าใจผู้หญิงเข้าใจหัวอกผู้หญิงให้เกียรติผู้หญิงนะนี่คือความหมายนะ แล้วก็มักจะมี energy แบบเป็นคนทางไกลนะบางคนเป็นชาวต่างประเทศต่างชาติหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของภาษาวัฒนธรรมต่างประเทศต่างชาติวัฒนธรรมที่แตกต่างพวกคติชนพื้นถิ่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความรู้เรื่องนี้ นะครับมองว่าแต่ละคนแต่ละวัฒนธรรมมีความแตกต่างกันเพราะอะไรแล้วก็รับได้ที่มีใจเปิดกว้างนะครับรับได้เพราะมีใจที่เปิดกว้างเป็นคนชอบสะสมคนสะสมเงินสะสมของนะครับมีของสะสมอยู่มีของสวยๆงามๆมีอารมณ์สุนทรีแล้วก็มีความเป็นนักศิลปะในตัว มือไม้อ่อนโยนคือมีความเป็นนักศิลปะในตัว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรามาดูกันสินะครับว่าแล้ว เขาเกี่ยวข้องอะไรกับเรา ถึงได้มาแบบว่าแตะตาต้องใจอะนะ ราชินีดาบนะครับ10ดาบโอ้ High Priestess แล้วก็ Temperance บางคนรู้สึกว่าเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าเป็นคนคุยเก่าหรือว่าคนที่มาแอบชอบมองแอบชอบแอบมองอยู่เก่าอยู่แล้วนะครับ แล้วเราอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่รู้แต่มีไพ่10ดาบบางคนในพลังงานที่มาเลือกกองนี้เนี่ยพลังงานมันเป็นพลังงานเก่าแบบว่าเราเคยตัดจบไปละคนนี้เรารู้สึกว่าเราไม่เอาแล้วเราตัดจบนะแต่ยังเตะตาต้องใจยังหัวปักหัวปามอยู่กับคุณ ยัง move on ไม่ได้แล้วก็มีการอยากเข้ามาคุยด้วยเรื่อยๆนะยังมีการอยากเข้ามาคุยด้วยเรื่อยๆบางคนเป็นพลังงานเก่าเพื่อนเก่ารักเก่าเป็นคนที่เคยหย่าร้างคนพวกนี้มักรู้สึกดีๆกับเรานะแล้วก็ยังหลงไหลเสน่ห์ของเราอยู่1อันนี้เป็นหนึ่งในพลังงานนั้นนะครับ2คือเป็นคนที่แอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามอยู่แต่รู้สึกว่าตัวเราอะ น่าจะไม่ได้ชอบเขา และเขาเองก็เคยถอยห่างออกไปแล้ว พลังงานแบบนี้ก็นับนะ ถ้าบางคนเจอคนในอินเทอร์เน็ตแล้วเขารู้สึกมาแอบชอบเราเอง แล้วเขาก็ถอยออกไปเอง บางทีก็จะงงๆว่าเอ๊ะมันมีใครที่มีลักษณะแบบนี้ด้วยเหรอ แต่จริงๆก็มีนะ ก็แอบชอบอยู่ เรามาดูกันสินะครับว่าแล้วจะออก action อะไรต่อไป เขาน่ะ สามดาบโอ้มีความเจ็บปวดจิตใจนะ Devil Eight of Wands นะครับ8ไม้แล้วก็ The Moon ก็จะมีความทุกข์นะแม้ว่าคุณจะมีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ยัง move on ไม่ได้ แม้ว่าคุณมีคนของคุณอยู่แล้วเขาก็จะยัง move on ไม่ได้ หรือว่าเขาไปมีใหม่แล้วแต่ใจเขาจะยังแบบภาวะพะวงถึงตรงนี้อยู่ นะก็เป็นคนลักษณะประมาณนี้ นะครับ มันก็เลยสุ่มเสี่ยงที่จะเจอกับความรักแบบรักสามเศร้าอะไรเงี้ยเราสามคน หรือว่าเป็น third party หรือบางทีไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่ว่าถึงขนาดไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันก็จะลากปัญหาพวกนี้มาได้นะครับนี่3ดาบกับ Devil เห็นไหมโอ้เป็นไพ่ที่ดูน่ากลัวเนาะเกี่ยวข้องกับรักที่มันชุลมุนวุ่นลึกนะชุลมุนชุลเกนะครับ ความแอบซ่อนหลบซ่อนแบบนี้มีการแอบเมาฮักเมาฮักเมาแปลว่าอะไรแอบชอบนะ ต่อให้เรามีเจ้าของเราก็ตาม ดาวพลูโตในชีวิตของคุณเด่นของคุณจะมีการ transform ชีวิตของคุณนะ การใช้เหตุผลของคุณนะมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าจะมี ความเข้าใจมนุษย์ในมิติของอารมณ์ของมนุษย์มากขึ้นนะดาวพลูโตของคุณเด่น ดาวศุกร์ดาวเสาร์ของเขาเด่นนะครับ ดาวเสาร์ของเราสองคนเด่น ราศีมิถุนเด่นของเราสองคน ภพที่8ภพมรณะการเปลี่ยนแปลงการ transform นะครับ เด่น เจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับ เรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันในวันนี้ ไพ่ใต้กองของเราวันนี้นะครับเป็นไพ่ Eight of Coins นะครับ8เหรียญ ลักษณะของไพ่8เหรียญเนี่ยเป็นแบบ เหมือนคนที่มีความทะเยอทะยานเนาะ มี energy ของความทะเยอทะยานอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็การต่อเนื่อง ความต่อเนื่องนะครับทำงาน อะไรซ้ำๆเดิมๆได้โดยไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับ มีความต่อเนื่องในการทำงานนะครับ นะการร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อบินขึ้นไปก็ได้นะครับ เพราะว่าไพ่ Eight of Coins เนี่ยเป็น เหมือนเคยเป็นฟังเรื่องนิทานเรื่องนกกระสาอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่แบบ มันร่วมมือร่วมใจพากันบินอะ <laughs> แล้วก็หลุดพ้นจากกรงอะไรเงี้ยนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะ การดูดวงแบบ pick a card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือว่าไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะ เดี๋ยวมีเข้มจะแนะนำนะอุปกรณ์ ถ้าเกิดว่าใครที่ รู้สึกว่าพลังงานไม่ดีนะครับ ต้องการจะชำระล้างพลังงานแร่ selenite เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดี นะครับ นอกจากนี้นะ ชามทิเบตนะครับ Tibetan Singing Bowl นะก็สามารถเอาไว้ใช้ขับไล่พลังงานลบได้นะครับและมันเป็นเครื่องมือในการช่วยทำสมาธิด้วยโดยการเคาะ มันก็จะให้จังหวะยาวแล้วก็เสียงที่ดูผ่อนคลายเหมือนเสียงระฆังของวัดนะ แล้วก็ การวนรอบขันแบบนี้ก็จะทำให้ได้เสียงยาวนะครับก็ทำให้แบบจิตใจมันรู้สึกแบบ บางทีถ้าเราสมาธิเราฟุ้งซ่านเราไม่รู้จะทำยังไงกับสมาธิใช่ไหม เราอะเอาใจของเรามาวางในเสียงของถ้วย นะของ ชามทิเบตเนี่ย มันพี่เข้มรู้สึกว่ามันเป็นตัวช่วยในการทำสมาธิได้ดี สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีสมาธิอย่างพี่เข้มเนี่ยนะ จะไปฝึกสมาธิเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยพี่เข้มทำไม่ได้ นะบางทีนับเลขอะไรเงี้ยก็รู้สึก มันยากก็เลยแบบเปิด ชามทิเบตฟังหรือไม่ก็ตีเองนะครับแต่ตีเองบางทีเราจะรู้จังหวะเนี่ยพี่เข้มก็เลยชอบให้คนอื่นตีให้ฟังมากกว่าแต่พอไม่มีใครตีให้ฟังจริงๆเปิด YouTube ก็ได้นะแต่เพียงแต่ว่าบางทีโฆษณาจะคั่นขึ้นมาหน่อย <laughs> สมาธิก็เจิงหมดนะถ้าไม่ได้แบบซื้อพรีเมียมอะไรเงี้ยใช่ไหม นะก็อันนี้ก็ลองไปซื้อมาได้นะครับเดี๋ยวพี่เข้มจะแบบว่าปักหมุดไว้ให้โอเคนะใครที่อยาก support ช่องอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์นะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks กดสมัครสมาชิกช่องโดยเฉพาะสมาชิกช่องในห้องเวิร์กช็อปพี่เข้มแนะนำเลยนะครับข้างในห้องเวิร์กช็อปจะมีคลิปสำหรับการเวิร์กช็อปสำหรับการพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตวิญญาณยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือบางคนอยากดูดวงส่วนตัวหลังไมค์ทักมาหาพี่เข้มทักมาถาม rate card ของพี่เข้มนะครับราคาต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยลองทักมาถามดูต่อ30นาทีนะแล้วก็ถ้าบางคนไม่ชอบดูดวงฉันอยากปรึกษาเรื่องความรักเฉยๆนะไม่ต้องเปิดไพ่ได้ไหม ได้ มาเล่าเรื่องราวของคุณให้พี่เข้มฟังเดี๋ยวพี่เข้มจะวิเคราะห์ให้เป็นฉากเป็นฉากเลยแล้วก็อาจจะไม่ได้บอกตรงๆว่าต้องแก้ไขตรงไหนแต่ว่าจะค่อยๆ support นะ support ให้คุณได้เห็นทางที่มันเป็นทางของคุณเอง นะมากกว่าการชี้ทางจะไม่อยากตัดสินและไม่ชี้ถูกชี้ผิดนะแต่ว่าคุณจะเห็นทางของคุณเองเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาเลือกกันนะว่าแต่ละทางเนี่ยมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง โอเคเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะสวัสดีด้วยครับ